อลังการงานสร้างตลอดล่าสุดบริษัท The iCon Group จำกัด โดยบอสพล วรพล วรวรกุล จัดงานมหกรรมส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่ กับงาน ICONEVOLUTIONEXPO รวมเหล่าบอสดาราที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง แล้วยังต่อยอดด้วยการทำธุรกิจออนไลน์จนประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นเต็มไปด้วยนักธุรกิจออนไลน์อันดับต้นๆของประเทศไทยมารวมตัวกันมากที่สุดแห่งปี โดยเหล่าบอสและพรีเซนเตอร์ตัวท็อปๆของวงการอาทิ บอสกันกตถาวร บอสมิ้นท์พิชยา บอสแซม ยุรนันท์ และเหล่าพรีเซนเตอร์อย่างบอยปกรณ์และโดมปกรณ์ลำ เข้าร่วมงานเสริมทัพความปัง kick off phase แรกจนคนได้เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับการทุ่มงบประมาณสื่อการตลาดกว่า 500 ล้านบาท บนสื่อ Out of Home ทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็จะมีแต่หน้าของเหล่าดาราพรีเซนเตอร์ของ The iCon Group ภายในงานครั้งนี้จึงถือเป็นการประกาศศักดารวมพลคนยิ่งใหญ่และฉลองความสำเร็จของแบรนด์ที่ทะยานขึ้นสู่แบรนด์ธุรกิจออนไลน์อันดับต้นๆของประเทศ เรียกได้ว่าดีที่สุดหยุด The iCon Group ไม่ได้จริงๆ
สำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงานยิ่งใหญ่ที่พี่น้องชาวดิไอคอนนะครับจากทั่วโลกเลยนะครับเดินทางมาร่วมงานกันที่นี่นะครับจาก DNA นะครับที่เราได้ปลูกฝังให้กับทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของดีที่สุดหยุดรอไม่ได้ เพราะฉะนั้นในงานวันนี้นะครับก็จะเป็นงานการเรียนรู้นะครับที่รวบรวมทุกคนนะครับมา training เพื่อที่จะพัฒนาให้เขามีทักษะเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับให้ดียิ่งขึ้นไปรวมถึงหลาย ๆ อย่างในวันนี้ก็เชื่อว่าจะสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้เขามีแรงนะครับที่จะออกไปสู้ออกไปสร้างนะครับอนาคตให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ครับสำหรับปีหน้านะครับก็ตั้งเป้าว่ายังไงก็จะต้องเติบโตนะครับยิ่งกว่าปีนี้เนี่ยขั้นต่ำก็คงจะต้องมี growth rate สักประมาณ 10% ขึ้นไปครับจริงๆก็อุบไว้มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ การขยายเข้าสู่การเป็นธุรกิจ wellness อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อ รองรับเรื่องของนโยบายรัฐด้วยนะฮะที่จะส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ของโลกนะครับเราก็เลยก้าวเข้าสู่นะครับในเรื่องของการทำคลินิกในเบื้องต้น แล้วก็คงเติบโตนะครับไปเป็น โรงพยาบาลนะครับในที่สุดนะครับก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยรวมถึงเรื่องของความสวยความงามแบบครบวงจรด้วยไปจนถึงเรื่องของการทำศัลยกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการไปดูงานนะครับไปศึกษานะครับในหลายประเทศเป้าหมายหลักๆที่คนไทยชอบก็เกาหลีก็คาดว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นที่จะให้ลุ้นให้ตื่นเต้นกันตลอดทั้งปีหน้าครับ